สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดหนึ่งเก้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ ค่อนข้างจะเบาบางที่ หกหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ก็สลับบวกลบกันไปทั้งวันเลยนะครับ ก่อนที่ช่วงท้ายตลาดปิดตลาดนั้นจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมาบวกได้ สาม จุดด้วยกัน โดย ทางด้านของตลาดเองก็ยังคงขาดปัจจัยหนุนอยู่นะครับ แล้วก็ทั้งยังมีแรงกดดันนะครับ มาจากเรื่องของการขยายระยะเวลาล็อกดาวน์ออกไปอีก สิบสี่ วันด้วยกัน ซึ่งทางด้านของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รายด้วยกัน ซึ่งทางด้านของสบคนั้นก็จะ มีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าการประกาศล็อกดาวน์ในรอบนี้ สิบสี่ วันตรงนี้นะครับ ที่ขยายออกมานั้นจำนวนผู้ติดเชื้อยังไม่ลดลงนะครับ ก็อาจจะขยายต่อไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ก็เป็นได้ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาได้นะครับ ก็มาจากแรงซื้อกลับกัน หลังจากที่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถูกขายไปค่อนข้างหนัก ถึงแม้ว่าดัชนีไฉซิน พี เอ็ม ไอ ของจีน เดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นภาคการผลิตนั้นจะออกมาทำระดับต่ำสุดในรอบกว่า สิบห้า เดือนก็ตาม โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็คือกลุ่มพลังงาน ปิโตรเคมี และก็กลุ่มขนส่ง รวมทั้งกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงก็คือกลุ่มการเงิน และก็กลุ่มค้าปลีก โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ก็มีทางด้านของ ดูโฮมวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็คาดว่ากำไรในไตรมาสที่สองปีหกสี่นี้จะขึ้นทำสถิติสูงสุด แล้วก็ทางด้านของ Same Store Sales Growth เองนั้นก็จะเติบโตได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายก็จะโตถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ขณะที่ราคาเหล็กนั้นยังอยู่ในระดับสูงก็ช่วยหนุนมาร์จิ้นให้เติบโตได้อีกต่อเนื่อง ทางด้านของ ที ที เอ วันนี้ขึ้นมาแรง เจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ พี เอส แอล ก็ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ ซี แอล ขึ้นมา สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะเติบโตได้โดดเด่นก็มาจากค่าระวางเรือที่ปรับเพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านของ เอ พี แอล ก็ยังแรงไม่เลิกวันนี้บวกขึ้นมาอีก สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะเติบโตได้ อย่างก้าวกระโดดแล้วก็น่าจะผ่านจุดต่ำสุดในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ไปแล้ว แล้วก็คาดการณ์กันว่าผลประกอบการในปีหกสี่และก็ปีหกห้านี้จะเติบโตอย่างต่อเนื่องก็หนุนจากตลาดต่างประเทศ ทางด้านของ ไอ ที ดี วันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ บวกขึ้นมา สิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเก็งกำไร การชนะงานประมูลรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงราก เชียงของ ส่วนทางด้านของ ยูนิค ก็บวกขึ้นมา หกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เก็งกำไรเรื่องของการชนะ งานประมูลรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนม ซึ่งทางด้านของโครงการนี้ก็จะมีการประกาศการภายในเดือนสิงหาคมนี้ ทางด้านของ ที เอฟ ไอ บวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ ตั้งแต่เปิดสายการผลิตผลิตภัณฑ์ บี โอ พี พี ก็ทำให้คาดการผลประกอบการในปีนี้ จะสามารถสร้างกำลังการผลิตได้ถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็เตรียมที่จะเปิดสายการผลิตผลิตภัณฑ์ ซี พี พี เพิ่มขึ้นอีกในไตรมาสที่ สี่ ปี หกสี่ นี้ ซึ่งก็โดยรวมๆจะทำให้ผลประกอบการไตรมาสที่ไตรมาสผลประกอบการของปีนี้ปี หกสี่ นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ แอล พี เอช บวกขึ้นมา หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คาดการณ์ว่าผลประกอบการในไตรมาสสองนี้จะเติบโต โดดเด่นเช่นกัน แล้วก็มีการเร่งปิดดีลซื้อโรงพยาบาลที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์อีกหนึ่งแห่งเพิ่มเติมกันขึ้นมาด้วย ทางด้านของ iLink บวกขึ้นมา หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้แรงหนุนมาจากการชนะงานประมูล สาม งานรวด แล้วก็มีการ เซ็นสัญญาแล้ว ซึ่งก็จะช่วยดันทางด้านของตัว แบ็คล็อก ให้พุ่งทะลุ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทไปได้ ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็มีทางด้านของ เจ ที เอส ติดลบไป หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงถูกขายออกมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการแจ้งข่าวว่าบริษัทย่อยก็คือ Jazztel นั้นจะเข้าลงทุนในธุรกิจเหมืองบิตคอยน์มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนทางด้านของ Jazz เองก็ติดลบไป ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของหุ้นสายการบินอย่าง เอ เอ วี ติดลบไป เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี เอ ติดลบไป สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้รับแรงกดดันมาจากที่ต้องประกาศหยุดบินเพิ่มเติมอีกหนึ่งเดือน ซึ่งก็ต้องสอดรับกับมาตรการภาครัฐที่ขยายเอาเรื่องของตัวมาตรการสกัดกั้นโควิด ทางด้านของชโย วันนี้ก็ราคาหุ้นติดลบไป แปดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คาดการณ์กันว่างบไตรมาสสองปีหกสี่นั้นจะหดตัวทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year แล้วก็อาจจะทำจุดต่ำสุดของปีด้วย ซึ่งก็มาจากค่าใช้จ่ายสำรองหนี้ที่เพิ่มขึ้น ส่วนทางด้านของอันนันต์วันนี้ราคาลงไปแรงถึง เก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็มีประเด็นข่าวที่ว่าทางด้านของศาลปกครองนั้นเพิกถอนใบอนุญาตการก่อสร้างโครงการแอชชั่นอโศก แล้วก็อนันต์เองนั้นก็เตรียมที่จะใช้สิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา ทางด้านของโรจนะวันนี้ราคาลงไป ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการว่าการร่วมทุนกับทางด้านของ Evolomo ที่จะลงทุนในโรงงานผลิตแบตเตอรี่นั้นเกิดการล่าช้าออกไปก็มาจากประเด็นปัญหาของโควิดที่มีการแพร่ระบาดก็เข้ามากระทบ ซึ่งผู้บริหารเองก็บอกว่าหากสถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าจะลงทุนต่อดีหรือไม่ ทางด้านของทีรับวันนี้ราคาลงไป ห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผู้บริหารนั้นมีการอนุมัติให้บริษัทย่อยก็คือบริษัท Worldflex นั้นเข้า listed ในตลาดหุ้น แล้วก็มีการอนุมัติการเพิ่มทุนอีกกว่า สามร้อยสี่สิบจุดเจ็ดสี่ ล้านหุ้น แล้วก็จะขายให้กับทางด้านของ ผู้ถือหุ้นเดิมแบบ อาร์ โอ หรือแล้วก็มีการขายหุ้นให้กับทางด้านของ จำกัดเฉพาะกลุ่มหรือว่า พี พี ด้วย นอกจากนี้ก็จะมีการแจก ทีรับวอสองมาด้วย ซึ่ง ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิด dilution effect กันขึ้นมา ราคาหุ้นทีรับวันนี้ก็เลยมีการปรับตัวลงมานั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ